อ่านว่าอะไรครับโอโซน
วิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์โตโยต้า
โอเคถูกต้องครับ
อ่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกอบรมโตโยต้านะครับสุวินทวงศ์นะครับมาทำอะไร ก็คือเรามาเป็นลูกค้ากลุ่มแรกนะครับกับโปรเจกต์ T-OPT นะครับก็คือเป็นอะไหล่ทางเลือกสนับสนุนโดยโตโยต้านะครับรับประกันคุณภาพเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เนี่ยมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับและเป็นอย่างไรกับการฝึกอบรมเป็นศูนย์ training trainer ยังไงตามมาเลยครับ อันนี้นะ ถ้าโอโซเรียนปวชปวสช่างยนต์นะเนี่ยจะได้เรียนตึกเนี้ย เขามีหอพักด้วยนะ
ว้าว ใช่มีสนามฟุตบอลด้วย
ชอบละสิสนามฟุตบอล ไป รถมาไหม
โอ้ยไม่มีสักคันอ่ะ
มีนะ เฮ้ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น3
วิ่งกู
กว้างขวางใหญ่โตเมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนนี่น่าจะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเดินข้ามนี่มาเนาะ นี่ you are here ตรงนี้ โอ้โหกว้างขวางมากเลย มีหอพักมีโรงเรียนเนาะ ที่จอดรถกว้างขวาง มาดูอะไรครับโซนครับ ว้าวนี่โซน ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ในการ ฝึกอบรมนะครับผู้ที่ให้บริการ ลูกค้าโตโยต้านะ ว่าจะต้องดูแลลูกค้ายังไงต้อนรับยังไง นะให้คำแนะนำอย่างไรนะ ก็ ตรงนี้เป็นจุดที่จะจำลองเหตุการณ์นะว่าจะต้องแบบให้ความรู้ให้คำแนะนำยังไงตามเคาน์เตอร์ต่างๆที่ dealer ที่ลูกค้าจะเข้ามา ด้านในก็จะเห็นว่ามีฮอยนะครับ มีฮอยก็จะ train นะขั้นตอนการบริการแหละว่ารถเข้ามาเนี่ยจะต้องทำอะไร1 2 3 4นะ ด้านนี้เป็นห้องอะไร นะครับ train เรื่อง อันนี้เป็นบอร์ดนะ control board อันนี้สำคัญมากนะครับเห็นอย่างนี้เถอะ ยังไงเราจะเทคโนโลยีทันสมัยแค่ไหนเนี่ยเรื่อง control board เนี่ยสำคัญ
แล้วตอนนี้มีคนเรียนอยู่ที่นี่ไหม
มีครับมีเรียนทุกวัน อันนี้ห้องอะไรนี่
อ้าวแล้วทำไมวันนี้เขาไม่มาเรียน
อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะต้องแบบ แผนกอะไรเนี่ยแผนกช่างเนี่ยจะต้อง control กันนะเบอร์อะไรตัวไหนแต่ละชิ้นแต่ละ part อยู่ที่ไหนนะ หยิบยังไง A01 A02 A03 คืออะไร F1 F2 รู้หมดนะครับสัมพันธ์จากในคอมพิวเตอร์ก็ เพื่อฝึกอบรมนะสำหรับเจ้าหน้าที่เพื่อไว้ต้อนรับลูกค้า วันนี้เราก็ โชคดีนะครับ ขอบคุณนะสำหรับ คำเชิญนะลูกค้ากลุ่มแรกที่ได้มาเยี่ยมชม เดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะครับ ว่าจะมีอะไรกับโครงการดีๆนะครับ T-OPT NUNTAKIJ เลือกอะไหล่นะครับ คุณภาพนะครับ มาให้ลูกค้า ลองติดตามตอนต่อไปครับ กรองแอร์กรองอากาศกรองเครื่องกรองเครื่องผ้าดิสเบรก แผ่นคลัตช์ ใบปัดน้ำฝน นะครับ ชุดคลัตช์ชุดเบรก กรองต่างๆนะครับ อะไหล่ชุดแรกจะเป็นประมาณนี้ก่อน ต่อไปก็จะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
แล้วกันนะครับก็ชั้น2เนี่ยจริงๆหลักๆก็จะเป็นในห้องอบรมนะครับวันนี้ที่ท่านจะพาท่านมาดูนะครับก็ในเรื่องของชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆในเรื่องของระบบไฮบริดนะครับก็เดี๋ยวจะให้ทางอาจารย์ชัยยุทธเป็นคนแนะนำนะครับว่าชิ้นส่วนต่างๆหลักๆของไฮบริดแล้วก็ว่าเทคโนโลยีที่เรามีการสอนให้กับผู้แทนจำหน่ายมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
เกี่ยวกับตัวรถทั้งหมดตั้งแต่พื้นฐานยันการ จนถึงการวิเคราะห์ปัญหาตัวรถไฮบริด ตัวที่เริ่มขายในบ้านเรานะครับ
ที
ตัวแรกเลยคือตัว Prius
อืม
ตัวนี้
คุณ
ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะครับ
คุ้นหน้า
อย่างที่
เหมือนเจอทุกวัน
ท่านเห็นที่ ท่านก็จะเป็นชุดเกียร์ เป็นเกียร์ผ่าของตัว Prius นะครับ ต่างที่เราสอน ให้กับช่าง รวมถึงพนักงานอะไหล่ด้วยครับ
โอโซนรู้ไหมครับ
ไม่รู้
นี่คือลูกสูบนะ อยู่ภายในเนี่ยเขาผ่าออกมาให้ ปกติเราจะไม่เห็นนะ มันจะมีเหล็กกั้นอยู่นี่คือไส้ของมัน ลูกสูบตัวนี้มันอัดอากาศให้แน่น และจุดระเบิดเหมือนระเบิดเลยนะเนี่ย อัดอากาศให้แน่น แล้วก็ฉีดน้ำมันลงมา หัวเทียนมีประกายไฟ เกิดการระเบิดที่รุนแรงและถีบลูกสูบลงไป นี่แหละขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เกิดพลังงานกลนะ หมุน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  แล้วก็เอาไปปั่นเกียร์ไปปั่นล้อ
ขณะนี้เป็นการจำลองนะเป็นการจำลองศูนย์บริการจำลอง ถ้าสังเกตเห็นที่กระจกนะครับ ถ้าคุณลูกค้ามานั่งรอนะครับ ก็สามารถมองรถของตนเองเนี่ยทะลุเข้าไปที่กระจกว่าถึงไหนแล้วนะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นศูนย์บริการจำลองครับ ทีนี้วัตถุประสงค์ที่มี สถานที่ตรงนี้นะครับ คือการฝึกอบรมให้กับพนักงานส่วนหน้าพนักงานรับรถนะครับ ตรงนี้เห็นเป็นสีฟ้ากับสีเขียวใช่ไหมครับสีเขียวเนี่ยจะเป็นพื้นที่รับรถครับ เวลาคุณลูกค้าขับรถเข้ามานะครับ พอขับรถเข้ามาปุ๊บเห็นพื้นที่สีเขียว ขับรถเข้าไปจอดได้เลยครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่รับรถนะครับ แล้วก็ สีฟ้านะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ EM นะครับ EM 60 ก็คือเช็คระยะภายใน 60 นาทีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้าจอดได้เช่นกันเป็นพื้นที่รับรถแล้วก็ส่งมอบนะครับ หลังจากที่รถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีเป็นพื้นที่ส่งมอบเหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับ รถที่เสร็จเรียบร้อยก็มาจอดตรงนี้ครับตรงนี้
หมายเลขหรือว่าการวางนะครับเพื่อเวลาการหาเนาะ
ครับ
บางที่ก็ยังแบบใช้ยิงบาร์โค้ดหายากหรือว่าไม่ได้จัดเรียงนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสอนแล้วก็วิธีการบริหารจัดการซึ่งผมเข้าใจว่าแต่ละที่เนี่ยอย่างตัว dealer ผมเองเนี่ยก็จะมี เขาเรียกอะไรด้วยความพื้นที่จำกัดหรือว่าในเรื่องของการบริหารจัดการก็จะแยกกันออกไปนะครับ
ซื้อได้ลาซาด้า
เราก็พยายามสอนแล้วก็
ฮะอะไรนะ
ให้เขาไปดำเนินการ แล้วก็มีลักษณะเป็น
ใช่
จะเห็นเรื่อง
ของเขาเฉลี่ยไปนะครับ ก็จะมีระบบในเรื่องของบริหารจัดการนะครับอันนี้ก็จะ
ฝากถึงพี่ป๊อป
เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็จำลองมาจาก PXC นะครับ
ใช่
จากญี่ปุ่นเลยว่าวิธีการบริหารจัดการเป็นแบบ
ทีนี้ก็ทำให้พี่ป๊อปทำงาน <laughs> เออ
ครับ ในส่วนของอะไหล่ก็จะประมาณนี้ครับมีสเป
ที่บ้านเราฝุ่นเยอะมาก
อะไร
คข้างในที่แตกต่าง
กันบ้าง
โอเคอย่างที่พี่ถามว่าอะไหล่เนี่ยเอ้ยมันใส่ด้วยกันได้นี่ทำไมไม่เอามาใส่ด้วยกันทั้งที่ราคาถูกกว่าแต่จริงๆแล้วมันมีเนื้อในข้างในที่เราไม่
ต้องมีอะไรบางอย่าง
ใช่เทคโนโลยีบางตัวหรือว่าชิ้นส่วนบางตัวที่มันไม่สามารถ common กันได้ คือใส่ได้ แต่อย่างเช่นยกตัวอย่าง
ประสิทธิภาพนิดนึง
ประสิทธิภาพหรือว่าไอการทนความร้อน หรือว่าการที่เอาไปใช้แล้วยกตัวอย่าง
โรงเรียนสอนนักเรียนนะครับระดับปวชและปวส นะ
ก็คือถ้าเตี่ย เกิดช้ากว่านี้ก็เตี่ยจะได้มาเรียนที่นี่แล้วเหรอ
แน่นอนเตี๋ยจะเก่งกว่านี้อีก
อ่า
เสียดายเกิดเร็วไปหน่อย
จบอะไรมาคะ
จบมหาวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี
อืม
จริงๆเป็นมหาวิทยาลัยจริงๆนะ ตอนนี้เป็น
อ๋อ
หลังจากเราจบมาเขาเป็นเลย เขาเจริญเลยตอนแรกเป็นวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี ตอนออกเป็นมหาวิทยาลัยเลย
ดีจริง
ทันสมัยนะเวลามันเป็นบุบๆลักยิ้มนิดหน่อยไม่เกิน5 มิลเนี่ย
ๆเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนั้น
มันจะขึ้นมาเลยไม่ต้องทำสี ไม่ต้องเสียเงินทำสีไม่เสียเวลาแต่ว่าลักยิ้มนิดหน่อย สุดยอด
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการให้ความร้อนให้กับชิ้นงานนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นเคยใช้แก๊สอะซิทิลีนเนาะนะครับเป็นแก๊ส
อิวกลิ่นเหม็นมาก
อะซิทิลีนนะครับ เป่าให้ร้อนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของใหม่ก็คือไม่ใช้อะซิทิลีนแล้วเป็นการใช้ประจุไฟฟ้านะครับ ใช้การกระโดดข้ามขั้วของไฟฟ้านะครับ ในการทำให้ความร้อนนะครับทำให้เหล็กนั้นร้อนขึ้นมานะครับ ซึ่ง
แต่ตัวเครื่องมือไม่ร้อน
ใช่ครับตัวเครื่องมือไม่ร้อนครับ เป็นการเหมือนกับให้แม่เหล็กไฟฟ้าครับ
แปลกมากเลย
แม่เหล็กไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านชิ้นงานนะครับ
นั่นมันเหม็นมากอะ
จับได้เลยครับ ตัวนี้ไม่ร้อนครับ แต่
แต่ไปอยู่กับเหล็กแล้วร้อน
ใช่ครับ ก็คือเป็นการสั่นนะครับ สั่น
อ๋อ
เหมือนไมโครเวฟอะไรประมาณนี้ครับ
สั่นถี่มากจนมันเกิดความร้อนที่ตัวชิ้นงาน
ใช่ครับถี่มากจนเกิดความร้อนที่ตัวชิ้นงานอะไรประมาณนี้ครับ
และร้อนเร็วด้วยใช่ไหมร้อนเร็วด้วย
ใช่ครับร้อนเร็วครับเร็วกว่าครับ
อันนี้ไว้ทำอะไรครับอาจารย์
คือ
ไว้เชื่อม
ในบางส่วนนะครับ ในบางส่วนที่ต้องบอกกันว่าพื้นฐาน
อุ้ยร้อนเหมือนกัน อ่อนๆนะ
การยืดการหดของรถ
แต่ไม่ร้อนเท่า
นี่คืออะไรอ่ะ
นะครับเวลา
ห้องอบสี
แล้วทำไมถึง
มันจะมีความร้อนสูงที่จะให้พ่นสีแล้วให้มันแห้งเร็ว
แต่ไม่เห็นร้อนเลย
นี่มันก็ร้อนกว่าข้างนอกร้อนกว่าปกติ
แล้วข้างในนี่ร้อนปะ
อบสีนี่ไงก็ร้อนอย่างเงี้ยอะไรข้างใน ไม่ได้มีดูดด้วยนะ คือเวลาพ่นออกมาเนี่ยมันจะมีสี
อ๋อใช้เป็นสเปรย์เหรอ
ฝุ่นที่มันเหม็นๆเนี่ยมันจะดูดออกไปมันจะไม่ทำลายสุขภาพไง
อันนี้คือสเปรย์เหรอ
ใช่ใช่ เขาเรียกห้องอบ อันนี้เขาเรียกห้องอบสีค่ะ
ผมเรากลายเป็นแฮน
โซน ปกติเราไม่ได้เห็นนะว่าตรงนี้มีอะไร
ว้าว
อันนี้คือท่ออากาศนะเนี่ยท่ออากาศที่ดูดเข้าไปเนี่ยมันซ่อนอยู่ในนี้
เออเจ๋งเจ๋ง
เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะแล้วก็ดูดเข้าไปในเครื่องยนต์ผ่านกรองอากาศ ทำให้อากาศสะอาดนี่ประตูเคยเห็นไหม ขับรถนั่งรถอยู่ทุกวันเห็นไหมว่าในประตูเนี่ย
อ้าว
กลไกเป็นแบบนี้ อันนี้เฟืองยกกระจกนะกระจกขึ้นลงได้อันนี้เป็นคานป้องกันการกระแทกเนาะปลอดภัย นี่ข้างหน้าข้างหลัง เอ้ยเคยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เคย
กระบะรถ
ทำไมมันน้อยจัง
นี่ ใต้ท้องเคยเห็นไหม เขาผ่าให้เราดูไง
พี่รู้
นี่พี่อู๊ดอยู่ฝั่งอันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ยประตูเนี่ยมีโครงสร้างนี้แล้วนี่โอ้โหเจ๋งทางนี้เดียว
พิวเหรอใช่พิว เครื่อง EV อ่ะ
นี่ อันนี้คือ อินเวอร์เตอร์หรือเกียร์อันนี้ชุดเกียร์ อ่ะหมุนหมุนหมุน ทำงานยังไง อันนี้คือชุดเกียร์นะ
ไหนแล้วมันขยับตรงไหนบ้างไม่ใช่ขยับแค่ตรงนี้นี่
นี่ตรงนี้จะต่อไปที่เพลาครับอันนี้ต่อไปล้อข้างซ้ายล้อข้างขวา
ชายแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ใช่จะโอนแล้ววางแผนแล้วครับนี่ไง <laughs> รู้ นี่ออกไปที่ล้อข้างขวาออกไปล้อข้างซ้ายนะครับเนี่ยเพลาขวาเพลาซ้ายนี่มันหมุนอย่างนี้โซนเห็นไหมครับ ที่หมุนตรงนั้นคือกำลังมาจากเครื่องยนต์นะเนี่ยอันนี้คือกำลังมาจากเครื่องยนต์ มูเล่
แต่
นี่แทนไฟวินนะเนี่ยเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้เครื่องยนต์หมุนหนึ่งรอบ
แต่นี่คืออะไรอ่ะ ขยับได้ไหมเนี่ย
อันนี้คืออะไร
มอเตอร์ของอันนี้
อันนี้
อ๋อมอเตอร์ของอันนี้โอเคไม่เกี่ยว
โอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้ตัวเรานี่ cooler โซน cooler แปลว่าอะไรครับ ระบายความร้อน
ถามลูกตอบสิตอบเอง
น้ำมันเกียร์ ตอบเลย
เออ
อันนี้เป็น EV 100%
EV 100% BZ4X เนี่ยเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือน Prius มีอยู่แค่ 2 รุ่น นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นไฮบริด รุ่นไหนของ โตโยต้านะ ยังเป็นเกียร์ออโต้อยู่ นะถ้าต้องการเกียร์ไฟฟ้าแบบ Prius เนี่ย ไม่มีเลย นอกจาก
แล้วเกียร์ไฟฟ้ามันทำอะไรได้
BZ4X เกียร์ไฟฟ้ามันจะสะดวกและเร็วใช้งานได้เร็วครับ ไม่ต้องเลื่อนเยอะ นะ
ก็คือไปได้ไวเลย
ใช่ครับ
เมื่อกี้
เราอยู่กับ โตโยต้า Prius นะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึง NUNTAKIJ นะ ให้บริการรถยนต์ไฮบริด นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ โดยเฉพาะ Prius Camry Altis ที่เป็นไฮบริดทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Service Maintenance ตามระยะ หรือ Maintenance แบตเตอรี่ไฮบริด เปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดนะ ให้คำปรึกษาได้ปรึกษาเข้ามาได้นะครับ
อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ